เราจะมาดูอีกมุมหนึ่งของนักล่าฝันคนนี้นะครับในเวทีแบบ Blue Dance เวทีสีน้ำเงินนะครับวี3ต้นครับ สวัสดีครับต้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆแล้วก็ครูทุกคลาสชมต้นว่าดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดูสบายๆเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับมากขึ้นครับรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรเพราะเพราะ h ั a r อ acting ยครับมันช่วยได้แบบการที่เรา ใส่เต็มที่ลงไปในเพลงอ่ะแล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้การมีกรอบน้อยไปอา,อาจจะบอกให้ว่าจุดสําคัญเลยมัอยู่ที่ต้นยิ้มมากขึ้นนะครับจ <ผม S 1> ากที่เฉยๆค่อนข้างจะเฉยมาโดยตลอดหลายสัปดาห์สัปดา,ปดาที่แล้วเนี่ยต้นรู้สึกจะยิ้มย้ําแจ่มใสพูดคุยมากขึ้นทําให้ดูน่ารักแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นเราอยากให้ทําอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเพิ่มมากกว่านี้ก็ยังได้นะครับครับผมชอบนักแอคติ้งหรือิก็ชอบชอบทุกคันนะฮะสมมุติว่า ครูจะให้เป็นเล่นละครเนี่ยอยากเป็นรับบทอะไรมากที่สุดผู้ร้ายป้มนลังเอกใช่อยางงนับนึกอยู่ตั้งนานเอาละครับวันนี้พร้อมนะครับเราสบายๆแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเป็นธรรมชาติมากแล้วอาชื่อว่าต้นจะทําได้ดีมากขึ้นครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวครับครับผมวีสิบสามต้นครับ Somebody now call Shining fire burning on the dance floor I got a cool right now Somebody call 911 Shining fire burning on the dance floor Whoa! -oh -oh -oh. I Sunday, Sunday in Spain Girl, as soon as I walk through the door My pops are tickling Raise your drop Get me a No exit from the dance floor, so the boys mourn, mourn Hey! She got the fire in her dance that make the fellas run around Hey! No exit from the dance floor, so the boys mourn, mourn She getting it the locking, drumming i'm วีสิครับเชุณไก่ครับครับสวัสดีครับต้นครับสวัสดีครับครับก็วีนี้โจทย์ยากนะครับโจทย์ยากจริงๆก็จะเป็นเห็นการพัฒนาแต่ว่าเราจะได้คอนเสิร์ตที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับหนึ่งคือวันนี้เรื่องร้องกลับไปเป็นแบบอาทิตย์แรกๆอ่ะคือไม่ค่อยดี เสียงชนแนลในการร้องหรือการปล่อยคําออกมาหัวเสียงมันบิดๆเยอะนะครับแล้วก็เลือดช่องเสียงนี่ไม่ดีร้องเพีียนเยอะเลยพี่ฟังไม่ออกเป็นภาษาอะไรนะครับจุดหนึ่งก็คือว่าต้นฟังเพลงน้อยเท่าที่พี่คิดคือฟังเพลงหลากหลายน้อยอาจจะฟังในเพลงที่เราชอบอย่างเดียวเลยไม่รู้จักธรรมชาติของเพลงต่างๆเพลงนี้มันเป็นจามกาแรปนะครับมันจะต้องมีลักษณะพิเศษของมันเวลาฟังเพลงต่อไปให้เราไปศึกษาเพลงให้ดีๆนะครับโชคดีครับ ครับผมขอบคุณครับปังครับสวัดดีครับต้นครับสวัดดีครับตีหล่อก็ยังหลอเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาในเพลง Fire Burning นะครับโอ้โหมันเบิร์น my heart มากเลยแต่ไม่ใช่เสียงร้องนะครับเป็นแดนเซอร์ที่ต้นอ่ามานะครับผมท่อนแรกที่ต้นร้องนี่ก็เพี้ยนเลยนะครับเพี้ยนทันทีเพลงนี้ยยากนะครับอย่างที่พี่ไก่บอก อย่าลืมไดนามิกต้องชัดจังหวะต้องแม่นที่สำคัญโน้ตชัดห้ามเพี้ยนเลยมันถึงจะฟังดีฟังสนุกนะครับสรุปแล้วเพลงนี้พี่ว่าไม่เหมาะกับต้นแน่นอนครับแต่พัฒนาต่อไปจะคอยดูตีหลอ, <c oughs> อครับผมครับุณเค็ดครับค่ะต้นค้าัน่นาะโพสต์แรกเลยต้นบันไดมันมีแดนเซอร์จับขาต้นอย่างนี้ใช่ปะ่ะครับเออแต่ต้นย่างเงี้ยเรื่อง่ะต้นน้าจะแบบ นาจะยืนให้มีคาแรคเตอร์อีกนิดหนึ่งนะคะมันจะได้ส่งพลังขึ้นมาตั้งแต่เปิดหัวเลยมันจะได้ดูแบบว้าวมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ครูอะ่ะไม่ได้ว่าอะไรเลยว่า้เต้นไม่ได้แต่สิ่งที่จะช่วยต้นได้คือพวกพวกสูงต่ำพวกจังหวะเพลงพวกเนี้ยต้นใช้ใช้ท่าที่สูงต่ำในระดับที่ลดแหล่นกันไปตรงเนี้ยจะช่วยต้นได้นะคะแล้วก็โครกราฟีของครูเนี่ยช่วยต้นได้เยอะเลยสำหรับเพลงนี้ค่ะครับผม วีสิบสามครับเชียร์ต้นกดวีสิบสามครับสวัสดีครับโอ้